รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ประกันชั้นหนึ่งทิปอัพทูมาจากทิพยประกันภยัยเริ่ม4,900บาทต่อปีโทร1,36 7ยาสีฟันสมุนไพรดอกเบอร์คูคิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะคุณค่าดีๆที่เราอยากส่งต่อสวัสดีค้าคุณช้างเข้มเอง เขาเป็นคนหัวล้านที่หล่อที่สุดในสามโลก <Huh? S 1> วันนี้นะข้านัดนางพิมพิลาไยไว้ว่าจะชวนไปเที่ยวซะหน่อย uh huh. แต่ว่าน้ำบ้านข้าน่ะหมดเดี๋ยวข้าจะไปอาบนาบ้ำบานเป้ามันบอนเป้ามันน้ำเยอะข้าน้ำไม่มีแล้วเดี <c oughs> ย๋ยวไปบอกมันว่าข้าไปแอบใช้น้ำบ้านมัน <c oughs> ไปอาบ น้ำหมดยังอาบน้ำไม่เสร็จฟยูยยเต็มอยู่เลยเนี้ยเขาจะทำยังไงดีล่ะเนี้ยเ,เริ่มคันแล้วเนี้ยจะทำยังไงดีวะยังล้างตัวไม่ทันเสร็จเลยเฮ้ยต้องไปหาน้ำที่บ้านอื่นช่วยด้วยใครกูได้มีน้ำช่วยขุนช้างหน่อยใครกูได้มีน้ำาหมาช่วยด้วยช่วยณชทางด้วย ก็เลยเนี่ยไปทำไงมาเนี่ยโอ้โหตายแล้วอาบน้ำมาน้ำอุ่แล้วขราวันนี้ไปประชุมทนี่ยำยังไงไม่ต้องประชุมแล้วผัาข้าไปอาบน้ำก่อนไปไปไปเลยสะอาดเลยยังไงพออย่างเขาพอเลยพอแล้วครับไปน้ำไว้นะาโอ้โหเดี๋ยวข้าจะต้องรีบไปประชุมอีกเนี่ยฮะประชุมอะไร้เรื่องจะทำธนาคารน้ำใต้ดินประชุมอะไรบ้างก็มีเรื่องของการกักเก็บน้ำไว้ใต้ดินเนี่ยที่มีน้ำใช้ทุกวันเนี่ย ก็เพื่อที่จะทาธนาคารน้ำใต้ดินไว้เวลาฝนตกมาซึมลงใต้ดินแล้วก็ถึงเวลาหน้าแรงดูขึ้นมาใช้เดี๋ยวข้าทชุมก่อนสายมากแล้วเลิโอเคเท่านี้นะครับไปแล้วเขาแอบไปประชุมเรื่องธนาคารน้ำใต้ดินเหมือนกันกันขา้าจะต้องไปแอบฟังข้าจะได้ไปขโมยน้ำในหมู่บ้านมาใช้ที่บ้านข้าบ้านเดียวข้าจะไม่เปลี่ยนชุดเอาขันไปด้วยไม่กอดติดมือ หลับอีกแล้วคุณชา้างเฮ้ยตือนตื่นตือนตายแล้วก็เลิกประชุมกันแล้วเอาไปไหนกันหมดประชุมกับบ้านกนไปหมดแล้วเอาเอย่าไปได้ฟังสักคำเลยผู้ช่วยได้ยินว่ามีธนาคารน้ํามันเป็นยังไงไม่เห็นมีสักจุดก่อนที่จะมาทำธนาคารน้าได้ดินเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะมีประสบปัญหาภายยัยแล้งไม่มีน้ําไว้ใช้ไว้อาบไว้กินไว้บริโภคปลูกพืชผักก็ไม่ได้ทาธนาคารน้าใต้ดินเพื่อเวลาฝนตกมาเนี่ยจะเก็บไว้น้ําไว้ใต้ดินได้เยอะ ให้ขุดหลุมกว้างประมาณ80เซนลึกประมาณ2เมตรแล้วแต่กำลังเสร็จแล้วก็ใส่หินลงไปเศษหินเศษยางรถยนต์เศษขวดต่างๆกนน้ำประติกนะเพื่อที่ป้องกันไม่ให้ดินนี่มันพังทลายนะเวลาฝนตกลงมาน้ําก็ซึมลงไปชั้นล่างได้ไวขึ้นน้ํามันอยู่ใต้ดินแล้วจะเอาขึ้นมาใช้ยังไงมันมีจุดกระจายน้ําผมว่าเราทําจุดกระจายน้ําทั้ง6จุดแล้วเราจะไปเอาน้ํามาใช้ยังไงล่ะ เราก็ทําเจาะบ่อบรดาลลงไปเสร็จแล้วใช้แผงโซลาลเซลล์ต่อเสมิร์ดลงไปดูดน้ําลงในสระแล้วก็ดูดจากสระขึ้นถังสูงพอขึ้นถังสูงเสร็จปุ๊บเราก็วางท่อไปหัวไล่ไปนาชาวบ้านทําท่อโพไว้ใครอยากจะใช้ก็เปิดเอาตรงท่อน,นั้นได้เลยทีนี้หลังจากมีธนาคารน้ำใต้ดินมีจุดกระจายน้ำเสร็จปุ๊บชาวบ้านดีใจไหมดีใจยิ้มแป้นเลย ไม่เครียดหน้าไม่เครียดหน้ายิ้มเลยและผู้ช่วยแฮปปี้ใหม่แฮปปี้สิเหรอ